ทำธุรกิจต้องวางแผนไหมครับทำธุรกิจต้องลงทุนไหมครับต้องวิเคราะห์คู่แข่งวิเคราะห์ตลาดที่เราจะขายไหมครับต่างอะไรกับการเทรดครับมันก็เหมือนกันเลยอาจารย์น็อตเทรดมี
อะไรต่างๆก็ต้องมีเงินมาเติมพอร์ตเนาะ
fixed cost ไหมครับ มีเงินมาเติมแสดงว่าอาจารย์น็อตกำลังขยายธุรกิจของอาจารย์น็อตผมก็แค่มองว่าผมไม่ต้องมีหน้าร้านผมไม่ต้องจ่ายค่าเช่าผมไม่ต้องสร้างโรงงานผมไม่มี
ครับ
fixed cost เริ่มต้นช่วงแรกๆเนี่ยความเสี่ยงมันจะสูงกำไรมันจะต่ำแต่เมื่อเราเริ่มต้นเรียนรู้แล้วค่อยๆพัฒนาตัวเองไปอย่างที่ผมบอกว่าเล่นจริงเจ็บจริงแล้วเราค่อยๆเก็บความผิดพลาดของเราเนี่ยมาแสดงว่าความเสี่ยงมันจะเริ่มลดลง
อืม
แล้วกำไรมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามความรู้ความสามารถและก็ทักษะที่เรามี
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Podcast ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องบอกเลยว่า EP นี้เป็น EP ที่พิเศษมากๆหลายคนก็ทราบกันอยู่แล้วนะว่าการทำธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากขนาดไหนแต่วันนี้เราจะมาพบกับนักธุรกิจท่านหนึ่งนะครับที่ทำธุรกิจมาหลายอย่างและประสบความสำเร็จมียอดขายเป็นพันล้านแต่วันนี้ทำไมเขาถึงเลือกการเทรดพบกับพี่หนุ่ม Seedclub ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเคยได้ยินประวัติพี่หนุ่มมาคร่าวๆก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆวันนี้ก็เลยอยากชวนพี่หนุ่มมานั่งพูดคุยกันนะครับว่าพี่หนุ่มเนี่ยเคยเป็น
ครับ
นักธุรกิจปัจจุบันก็ยังทำอยู่ถูกไหมฮะ
ครับ
อยากให้พี่หนุ่มเล่าเรื่องราวการทำธุรกิจก่อนที่จะมาเทรดสักนิดนึงให้ผู้ชมได้รู้จักหน่อยนะครับ
อ่า ได้ครับก็จริงๆผมเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวตั้งแต่อายุ18ผมเริ่มตั้งแต่ไปเช่าห้องในจตุจักรไปเช่าแผงในจตุจักรมาปล่อยต่อก็คือเหมือนเป็นค่านายหน้าแล้วก็มาทำเป็นโรงงานของตัวเองโรงงานเหล็กนะครับแล้วก็มาเป็นเจ้าของตลาดแล้วก็มาทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เกี่ยวกับพวกอาหารเสริมสร้างยอดขายจากอาหารเสริมเนี่ยก็ปีหนึ่งก็เป็นพันล้านปัจจุบันเนี่ยนะครับก่อนที่จะมาเทรดเนี่ยผมก็มีอีกหนึ่งธุรกิจคือเป็นธุรกิจท่องเที่ยวเป็นเหมือนบริษัททัวร์ปัจจุบันเนี่ยผมก็มี2อย่างทำร่วมกันก็คือบริษัททัวร์แล้วก็เรื่องของการเทรดครับ
อ่า อืม โอ้นับเมื่อกี้นี้นับไม่ทันเลยนะว่าทำกี่ธุรกิจบ้าง <laughs> นะครับรู้ว่าหลากหลายมากๆและทำมาตั้งแต่อายุ18เลย
ครับ
ขอถามนิดนึงได้ไหมฮะว่าธุรกิจที่เคยเริ่มตอนอายุ18จนถึงปัจจุบันเนี้ยธุรกิจมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือความยากง่ายในการทำต่างกันไปเยอะไหมฮะ
เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยเพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนตอนนี้ต้องบอกว่าเรื่องของออนไลน์มันมาแรงมากๆเลยธุรกิจสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราอยากจะทำธุรกิจเนี่ยก็คือหนึ่งก็ต้องมองหาหน้าร้านมองหา location อยากขายสินค้าได้เยอะๆก็ต้องซื้อ traffic ไปเช่าสถานที่ที่มี traffic คนเยอะๆถึงจะได้มีลูกค้าเยอะมันก็เป็นการลงทุนไปกับเรื่องของสถานที่เรื่องของหน้าร้านแต่ปัจจุบันนี้เราสามารถผันตัวเราเองเนี่ยเข้ามาอยู่บนโลกของออนไลน์ได้
อืม
ซึ่งต้นทุนบนโลกออนไลน์เนี่ยมันจะน้อยกว่ามากๆเลยแล้วมันสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถขายได้ด้วยปริมาณคนที่ mass มากกว่าเดิมอีกก็ขายปี1,000กว่าล้าน
แต่พันกว่าล้านนี่ก็ไม่ธรรมดานะถึงขนาดยอดขายก็เถอะคือต้องพูดอย่างนี้นะว่าอย่างผมเนี่ยก็อยากเป็นนักธุรกิจผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมี
ครับ
mindset ว่าต้องการทำงานประจำไปสักระยะหนึ่งเก็บเงินออกมาทำธุรกิจเพื่อที่บั้นปลายหรืออะไรเงี้ยจะได้มีธุรกิจของตัวเองแต่ทำไมพี่หนุ่มที่มีธุรกิจของตัวเองที่เหมือนเป็นความฝันของใครหลายๆคนอยู่แล้วเนี่ย ถึงสนใจการเทรดหรือการลงทุนนะ
ผมบอกแบบนี้แล้วกันถ้าให้เปรียบเทียบคำที่เราพูดจาแล้วสื่อสารกันเข้าใจง่ายๆเลยคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า
อ๋อ
ถูกไหมเพราะธุรกิจเนี่ยทุกคนอาจจะมองว่าทำงานประจำแล้วก็เก็บเงินมาเริ่มต้นทำธุรกิจคำถามผมถามอาจารย์ง่ายๆครับ
อืม
ทำธุรกิจต้องวางแผนไหมครับ
ต้องเดี๋ยว
ทำธุรกิจต้องลงทุนไหมครับ
ต้อง
ต้องวิเคราะห์คู่แข่งวิเคราะห์ตลาดที่เราจะขายไหมครับ
ต้อง
ต่างอะไรกับการเทรดครับมันก็เหมือนกันเลย
อืม
ที่สำคัญคือทำธุรกิจมี fixed cost ไหมครับ
มีซื้อของอะไรต่างๆก็ต้องมีเงินมาเติมพอร์ตเนาะ
การอาจารย์น็อตเทรดมี fixed cost ไหมครับ อันนั้นคือเทรดแล้วแตกแต่ถ้าเทรดแล้วไม่แตกไม่มี fixed cost ถูกไหม
อ่า
ถ้ามีเงินมาเติมแสดงว่าอาจารย์น็อตกำลังขยายธุรกิจของอาจารย์น็อต
อ่า
ถูกไหมแต่
ขยายพอร์ตของเรา
ใช่แต่ของเราเนี่ยผมก็แค่มองว่าผมไม่ต้องมีหน้าร้านผมไม่ต้องจ่ายค่าเช่าผมไม่ต้องสร้างโรงงาน
อืมครับ
ผมไม่มี fixed cost
อืม
การเทรดเหมือนกับการทำธุรกิจเลยต้องวางแผนเหมือนกันต้องลงทุนเหมือนกันต้องวิเคราะห์ตลาดเหมือนกัน
อืม
แต่ต่างกันตรงที่การเทรดทำที่ไหนก็ได้อย่างผมเนี่ยง่ายมากเลยเทรดไปเที่ยวไปทำบุญไปแสดงว่าผมไม่จำเป็นจะต้องอยู่กับที่ไม่ต้องเฝ้าร้านไม่ต้องเฝ้าลูกน้อง
อืม
จังหวะมาก็ค่อยเทรด
อืม
จังหวะไม่มาก็ไม่ต้องเทรดถูกไหมครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงสิ่งที่ผมอยากจะบอกเพิ่มเติมคือการที่ผมทำธุรกิจหลายอย่างแล้วทำไมผมถึงต้องเปลี่ยนในอดีต fixed cost มันคือตัวสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยแบกรับต้นทุน
มีเหตุการณ์ไหนที่เป็น trigger point ไหมฮะว่าเฮ้ยเราจะทำธุรกิจอย่างเดียวหรือแบบมีรายได้แค่จากธุรกิจของเราเนี่ยอย่างเดียวไม่ได้แล้วจะต้องมีเรื่องของการลงทุนหรือการเทรดเข้ามาเป็นตัวช่วยเสริมแบบเนี้ย
จริงๆผมรู้จักการเทรดเนี่ยตั้งแต่ประมาณ 8-9 ปีที่แล้วแล้วสมัยนั้นเนี่ยมันหาคนสอนได้น้อย
อืมใช่
รู้จักจริงนะเรารู้จักแต่เราไม่ได้รู้จริงเพราะเราหาคนที่สอนเราไม่ค่อยมีเลย
ครับ
มันก็เลยทำให้เราเนี่ยนะครับผันตัวเองไปทำธุรกิจอย่างอื่นก่อน แล้วพอธุรกิจที่เราทำเนี่ยมันประสบปัญหาเมื่อปีที่แล้ว จากยอดขายที่ผมบอกอะยอดขายปีหนึ่งเป็นพันล้านเนี่ยพอมันเกิดปัญหาเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนธุรกิจพอเราต้องเปลี่ยนธุรกิจเนี่ยสิ่งที่ผมทำเลยคือผมต้องมอง business หรือมองธุรกิจเนี่ย ให้มันมีไซส์ที่ใหญ่กว่าเดิม คำถามคือแล้วจะทำธุรกิจที่มันมีไซส์ที่ใหญ่กว่าเดิมเนี่ยต้อง invest เท่าไหร่
มันเหมือนต้องลงทุนเพิ่มไปเรื่อยใช่ไหม
ใช่
ปีแรกอาจจะล้านหนึ่งปีสองก็ขยายเพิ่ม2 ล้าน4 ล้าน10 ล้านไปเรื่อยๆเนาะ
ก็แล้วแต่โอกาสที่เรามองเห็นแต่ผมเลือกที่จะมองเห็นโอกาสในตลาดการเทรดมากกว่าเพราะอย่างที่ผมบอกเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสมันมีอยู่ทุกที่นะ มันอยู่ที่ว่าเรามองเห็นหรือมองไม่เห็น มองเห็นแล้วเราคว้ามันไว้ไหมแค่นั้นเองผมเป็นคนชอบวิ่งหาโอกาสผมเห็นโอกาสในการเทรดผมก็เลยลองเข้ามาศึกษาระหว่างศึกษาก็เจ็บไปเยอะ <laughs> ระหว่างศึกษาก็เจ็บไปเยอะเป็นคนที่เวลาลงสนามจริงชอบเล่นจริงชอบทำจริงแล้วเวลาเจ็บก็เลยเจ็บจริง
ขอท้าความตอนสัก9 ปีที่แล้วตอนที่พี่หนุ่มเข้ามาวงการการเทรดหน่อยเรียนรู้ยังไงเข้าคอร์สหรือว่าทำอะไร
ครับ จริงๆมีคนรู้จักคนหนึ่งเป็นคนรู้จักเนี่ยที่เขามารู้จักเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรประมาณนี้เขาเทรดอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็มาสอนเราสอนแบบง่ายๆเลยสอนตีเทรนอะไรง่ายๆแล้วเขาก็พาเราสมัครในโบรกเกอร์แต่ละโบรกแล้วเราก็ไปสมัครกับเขาแล้วเราก็ไปเทรดกับเขาแต่มันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆครับเราไม่ได้ใช้เวลาตรงนั้นนานเพราะว่าอย่างที่บอกเลยคือถ้าเราต้องรอคนคนเดียวมาสอนเราอะ สมัยก่อนนะแต่สมัยนี้เรา search Google search Facebook search YouTube มันมีคนสอนเยอะแยะมากมายเลย
คนสอนอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับแล้วตอนนั้นเป็นการเทรด Forex เลยไหมฮะ
จริงๆเริ่มต้นเนี่ยผมเริ่มต้นจากการเทรดหุ้นไทยก็เจ็บไปเยอะเหมือนกันครับเจ็บไปเยอะแล้วพอดีไปเจอหุ้นวิ่งตัวหนึ่งแล้วเราได้ทุนคืนเราก็เลยหยุดเทรดตรงนั้นแล้วเราก็เลยมาเข้ามาสู่ตลาดทองแล้วกัน
ตลาดทองตอนนั้นคือซื้อทองแท่งเหรอหรือว่า Forex เลย
Forex ครับ Forex ครับ
Forex เลยใช่ไหมต้องบอกก่อนนะว่าผมรู้จักพี่หนุ่มมาระยะหนึ่งก็ต้องบอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยเป็นคนที่มีฝีมือการเทรดระดับหนึ่งนะครับสามารถเทรดแล้วก็เลี้ยงพอร์ตตัวเองได้ทำให้พอร์ตเติบโตได้กว่าจะทำได้แบบเนี้ยมันใช้เวลานานไหมในการศึกษาล้มลุกคลุกคลานมา
จริงๆก็น่าจะไม่เกิน6 เดือนนะคือผมอย่างที่ผมบอกผมลงสนามจริงผมเล่นจริงผมเจ็บจริงมันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องคอยระมัดระวังทุกความผิดพลาดของเราคือบทเรียนถามว่าเทรดแล้วพอแตกไหมเรื่องธรรมชาติแตกก็แค่เติมแต่เราต้องรู้ว่าที่เราแตกไปเนี่ยเราได้อะไรกลับมาแล้วเราค่อยๆเอาสิ่งที่มันผิดพลาดเนี่ยกลับมาแก้ไขเรียนรู้ไปพัฒนาไปแก้ไขไปจนมาถึงวันนี้ครับ
อืม ใช่ อันนี้ถามเล็กๆพี่หนุ่มมีแบบว่าเทคนิคส่วนตัวไหมในการเทรด
จริงๆก็มีผมใช้สามเทคนิคก็ที่เขาใช้กันทั่วไปในตลาดนี่แหละครับ
ครับ
หนึ่งก็คือแนวรับแนวต้าน
อืม
ถูกไหมสองก็คือ trend line สามก็คือฟิโบนัชชีซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างคนอื่นเลยแต่ผมแค่เอาสามอย่างนี้มารวมกันเป็นหน้าเทรดของตัวเองแค่นั้นเองครับ
โอ้น่าสนใจมากนะเพราะว่า3อย่างนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เทรดเดอร์ทุกคนเข้ามาน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเอามาใช้ยังไงให้ประสบความสำเร็จแต่เดี๋ยวขอเล็กไปนิดนึงก็คือพี่หนุ่มเนี่ย เป็น founder ของ Seedclub ด้วยนะครับอันเนี้ยอยากให้เล่านิดนึงว่าเทรดเองอยู่ดีทำไมถึงมาตั้ง Seedclub ขึ้นมา
จริงๆคอนเซ็ปต์ของผมง่ายมากเลย seed ที่แปลว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันคือการที่ผมเองผมเริ่มจากที่เราไม่ค่อยมีความรู้เราอยากเติบโตนะแต่เราไม่สามารถหาแหล่งที่ทำให้เราเติบโตได้เราก็เลยต้องออกไปเผชิญโลกกว้างเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ไปลองผิดลองถูกพอเราเริ่มจับทางได้ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเป็นต้นไม้ที่มันเริ่มโตขึ้นมาแล้วเราก็ค่อยๆเอาร่มเงาของเราเนี่ยบังแดดบังฝนบังลมให้กับเมล็ดพันธุ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาใหม่
อื
เขาคงจะเติบโตได้ง่ายกว่า ตอนที่เราเริ่ม มันก็เลยเป็นคอนเซ็ปต์แค่ว่าผมค่อยๆเติบโตขึ้นมาแล้วผมก็ค่อยๆเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์ที่เขาพร้อมจะเติบโต
ม อันนี้เป็นที่มานะของว่าทำไมถึงเป็น Seedclub แล้วก็ Seedclub นี้ได้ยินว่ามีการสอนเกี่ยวกับการเทรดเยอะแยะมากมาย
ปัจจุบันนี้ผมมีสอนให้ถ้าเป็น onsite แบบจับมือทำเราจะมีกันทุกวันเสาร์ครับก็ต้องขอบคุณ QRS ที่ให้สถานที่
ไหนๆโวกมา QRS แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าสมัยเนี้ยคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามาช่วง 2-3 ปีหลังนะคนน่าจะรู้จัก Forex กันค่อนข้างเยอะไม่เหมือน 9 ปีก่อนนะแน่นอนว่าพอคนรู้จักเยอะเนี่ยโบรกเกอร์ก็เยอะตามทำไมพี่หนุ่มถึงใช้บริการหรือมาเทรดกับทาง QRS มันมีความแตกต่างจากโบรกเกอร์อื่นยังไงในมุมมองของพี่หนุ่ม
จริงๆถ้า ถามผมเนี่ยจุดที่ผมเลือก QRS เนี่ยผมเจอเจ้าของโบรกตัวจริง ผมไปที่อื่นผมอาจจะเจอแค่เซลล์ถ้าผมเลือกโบรกต่างชาติผมอาจจะเจอแค่ country ผมไม่ได้เจอเจ้าของตัวจริง
อืม
แต่ถ้าอยู่ที่ QRS เนี่ยผมเจอเจ้าของตัวจริง แล้วผมมีปัญหาผมสามารถปรึกษาได้
แสดงว่าที่พี่หนุ่มประทับใจคือความมั่นใจของโบรกเกอร์
ครับ
ถูกไหมฮะเลยเลือกมาที่นี่ขอวกมาในเรื่องของการทำธุรกิจกับการเทรดนิดหนึ่งแล้วกันเพราะเมื่อกี้ที่พี่หนุ่มบอกว่าการเทรดเนี่ยมันก็เหมือนกับการทำธุรกิจทีเนี้ยผมอยากให้พี่หนุ่มขยายภาพให้เห็นหน่อยว่าในมุมมองของพี่หนุ่มเนี่ยทำไมการมียอดขายในธุรกิจเป็นพันล้านเทียบกับการเอาเงินมาเทรดใน Forex เนี่ย Forex มันถึงมีความน่าสนใจมากกว่ามันน่าสนใจในมุมไหนบ้าง
ตลาดเทรด Forex เนี่ยมันน่าสนใจ ถ้าถามผมอะมันน่าสนใจในทุกรูปแบบเลย กราฟไม่เคยหลอกเรา ไม่เหมือนคู่แข่งทางธุรกิจที่บางทีเขาอาจจะหลอกเราก็ได้การทำธุรกิจเนี่ยเราอาจจะเจอคู่ค้าหลอกก็ได้
ครับ
เราอาจจะเจอซัพพลายเออร์หลอกก็ได้
โอ้ บางทีเราไม่เคยนึกถึงตรงนี้นะเราบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกราฟทองมันหลอกมันสับขาหลอกนู่นนี่นั่นเออไปทำธุรกิจก็มีการหลอกเหมือนกันเนาะ
คู่ค้าอาจจะหลอกเราก็ได้ คู่ค้าอาจจะไม่ซื่อตรงกับเราก็ได้ partner อาจจะไม่ซื่อตรงกับเราก็ได้ แต่กราฟไม่เคยหลอกเรา
อืม
มีแต่เราอะหลอกตัวเองว่ากราฟต้องไปทางนั้นไปทางนี้ แต่กราฟไม่เคยหลอกเรา
อันนี้ดีเพราะว่ากราฟมัน breakout ขึ้นลงหรือติดแนวรับแนวต้านตรงไหนมันก็เห็นอยู่กับตาเนาะ
ใช่ครับ
แต่มีแต่ใจเราเนี่ยที่แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องไปต่อ <laughs> เดี๋ยวมันต้องลงต่อแสดงว่าการมาเทรดมันตอบโจทย์ก็คือเราไม่ต้องไปนั่งเฝ้าธุรกิจตลอดเวลาเราเลือกได้ว่าโอเคสมมุติวันนี้อยากจะเฝ้า1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็เราก็ทำได้หรือไม่เฝ้าก็ทำได้ถูกไหมมันมีรูปแบบที่หลากหลายกว่าแบบนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปตอนที่เริ่มต้นเข้ามาเทรดเนี่ยเราจะอยู่กับ time frame เล็กๆ แล้วเราก็จะนั่งเฝ้ากับมัน
อืม
แล้วเราก็จะหาจังหวะเทรดตลอดเวลา
อืม
มันก็เลยทำให้เราอ่ะมีโอกาสผิดพลาดได้ตลอดเวลา ทุกครั้งที่ออกไม้คือความเสี่ยง
อ๋อ
ผมก็บอกทุกคนอย่างนี้ว่าทำทุกธุรกิจมันมีความเสี่ยงหมดแหละการเทรดก็เหมือนกัน
อืม อืม
ทุกครั้งที่ออกไม้มันคือความเสี่ยง แต่ถ้าเกิดเรามองภาพให้มันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้น ความเสี่ยงมันก็จะลดลง โอกาสที่เราจะชนะมันก็มีเพิ่มมากขึ้นแค่นั้นเองครับ
อืม ก็คือออกไม้ตอนที่กราฟมันเป็นใจ
ใช่ก็ถึงถ้าเราใช้
นะ
time frame ใหญ่ถึงจุดเราก็ค่อยเข้าออเดอร์ ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรก็รอไปเรื่อยๆ ก็ทำอย่างอื่นไป
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเราไปอยู่ใน time frame เล็ก มันก็จะหลอกตัวเองว่าถึงจังหวะแล้วนะ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะโดนทุกทีเหมือนกันครับ
อันนี้ถามเพิ่มเติมเพราะเมื่อกี้บอกว่าเทรดมา9ปีแล้วสำหรับพี่หนุ่มเนี่ยมันมีแบบว่าจังหวะไหนที่โดนหนักๆบ้างไหม
จริงๆ ถ้าจังหวะเทรดโดนหนักๆเนี่ยมันจะมี2จังหวะ จังหวะแรกเนี่ยไม่เรียกว่าการเทรดเรียกว่าการเหมือนคนทั่วไปที่โดนหลอกลงทุน แล้วก็หายไปตอนนั้นก็เจ็บเจ็บไปเยอะเหมือนกันโดนไปก็น่าจะเป็นล้านเหมือนกัน
อ่า อ๋อคืออันนี้ไม่ใช่การเทรดละแต่ว่าเป็นการคือการลงทุนโดนหลอกลงทุนเลย
ไม่ใช่การเทรด คือ โดนหลอกด้วยคำว่า forex แล้วสมัยนั้นเนี่ยคือสมัย8-9
อ๋อ
ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีความรู้เพิ่มเติมมันอาจจะเป็นโมเดลใหม่ที่คนอาจจะใช้มาหลอกลวง
อืม
ก็เหมือนกับว่าหลอกร่วมลงทุนแล้วก็ไปลงกับ forex ก็โดนไปเหมือนกันโดนไปก็น่าจะเป็นล้านเหมือนกัน
อืม
ช่วงหลังที่เริ่มกลับมาเทรดเองก็เจ็บไปหลักหมื่นครับแต่หลักหมื่นเหรียญ
อืม โอเคหลักไปเลย
หลักหมื่นก็หลักหมื่นเหรียญก็อย่างที่ผมบอกผมย้ำ concept เดิมลงเล่นจริง
อ่าเจ็บจริง
เจ็บจริงเล่นจริงเจ็บจริงแล้วก็ได้ประสบการณ์จริงเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเลยครับว่าทุกบาทที่ผมเสียไปมันไม่ใช่เงินที่ผมเสียไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์
อ่า อืมอืม
แต่ผมจ่ายไปแล้วเนี่ยผมเก็บประโยชน์จากมันได้คุ้มค่าต้องขอบคุณพี่มารีเจ้าของโบรกนะ
อืม
พี่มารีเคยบอกว่าไอ้วันที่เราไม่เป็นน่ะเรื่องเสียนี่คือเรื่องปกติ
อืม
แต่วันไหนที่เราเป็นแล้วเนี่ยเราจะเทรดเอาคืนได้แบบทบต้นทบดอกเมื่อไหร่ก็ได้
โอ้อันนี้ดีเลยนะครับเพราะว่ามันเหมือนการปั่นจักรยานเนาะก็คือตอนแรกเนี่ยถ้าเราปั่นไม่เป็นอ่ะมันก็จะล้มอยู่อย่างนั้นแหละ
ถูกต้องครับ ใช่
แต่พอเราปั่นเป็นแล้วหรือเราเทรดเป็นแล้วเนี่ยโอ้เราจะลงเงินขนาดไหนเราจะทำกำไรจากอะไร
มีความชำนาญเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มองเห็นความผิดพลาดตัวเองมากขึ้น
แล้วสำหรับพี่หนุ่มเนี่ยการเทรดเนี่ยนอกจากเรื่องของกำไรให้อะไรกับพี่หนุ่มบ้าง
หลักๆเลยให้วินัยจริงๆโดยปกติผมก็เป็นคนค่อนข้างมีระเบียบวินัยของตัวเองอยู่แล้วแต่ด้วยความที่คนเราทุกคนมีความโลภอยากได้เห็นแล้วก็อยากจะกดอยากจะได้แต่พอเราอยากที่จะได้มันเมื่อไหร่ทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เราหวัง เหมือนกับว่ายิ่งเราอยากได้มันยิ่งวิ่งหนี
อืม
ก็เลยต้องฝึกวินัยก็เลยต้องรอจังหวะที่ใช่
อืม
แล้วค่อยถึงจุดที่ทำกำไรกับมันถ้าไม่ใช่เรื่องกำไรที่เป็นตัวเงินผมได้ทักษะเพิ่มผมได้ mindset ที่ดีเพิ่มแล้วผมก็ได้วินัยเพิ่มมากขึ้นครับ
โอ้เรียกว่าวินัยเนี่ยคือหลายคนเนี่ยจะบอกว่าการเทรดเนี่ยรู้แค่เรียนแค่ indicator หรือการตีกราฟก็พอแล้วอ๋อแต่จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่เนาะต้องมีวินัยด้วยไม่งั้นไม่ทางสำเร็จได้เลยไหม
ผมต้องบอกว่าทุกอาชีพต้องมีวินัยเหมือนกันคือผมว่าทุกอาชีพมันต้องมีวินัยหมดแหละเพียงแต่ว่าอาชีพเทรดเนี่ยมันอิสระจนเราลืมคำว่าวินัยไปแต่พอเราตกผลึกได้ว่าอ๋อจริงๆเนี่ยทุกอาชีพต้องมีวินัยเหมือนกันขอแค่เราเข้าใจคำนี้เราก็แค่จะมีวินัยในการเข้าออเดอร์แสดงว่าโอกาสผิดพลาดมันจะน้อยลงทันทีเลยโอกาสทำกำไรมันก็จะมากขึ้น
เออ อืม และนี่ขอถามหน่อยครับเมื่อกี้ที่มีแต่ว่าพี่หนุ่มใช้ trend line แนวรับแนวต้าน Fibo ใช่ไหมครับเป็น indicator basic แหละแต่เอามาปรับให้มันเข้ากับสไตล์การเทรดของตัวเอง
ครับ ครับ
ตรงนี้ใน Seedclub อันนี้ก็มีสอนด้วย
มีสอนครับผมสอนหมดเพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าใครจะเอาไปใช้ได้ไหมทุกครั้งที่ผมสอนหน้าเทรดตัวเองหมดเลยแล้วมีเวิร์กช็อปพาตีกราฟจริงแล้วก็ให้ทุกคนลองดูเลยว่าจุดนี้ทุกคนจะ buy หรือจะ sell จะตั้ง TP เท่าไหร่จะตั้ง SL เท่าไหร่พาเวิร์กช็อปจริงครับ
สำหรับผมอะก็คือว่าพี่หนุ่มอะก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะเอาถ้าเกิดเอาเปรียบเทียบเป็นผมเนี่ยถ้าผมอะได้เท่าพี่หนุ่มเนี่ยผมก็คงไม่ทำงานแล้ว <laughs> นะผมก็คงแบบว่าใช้ชีวิตอยู่เฉยๆไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็เลยอยากรู้ว่าตอนเนี้ยเป้าหมายของพี่หนุ่มเป็นยังไงพี่หนุ่มรู้สึกว่าตัวเองตอนเนี้ยสำเร็จในจุดที่อยากเป็นหรือยังหรือมีเป้าหมายถัดไปยังไง
คือต้องบอกว่าที่อาจารย์น้อยพูดเมื่อกี้ว่าถ้าสำเร็จแล้วมีเงินแล้วอยากเที่ยวผมเคยมีปีหนึ่งทำงานน้อยลงแล้วเที่ยวแบบเที่ยวจริงๆอ่ะ
อืม
แล้วรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ค่อยมีคุณค่า
โอ้มัน
แล้วรู้สึกว่ามันอยู่ไปวันๆก็เลยเริ่มกลับมาทำงานใหม่
โอ้
แล้วตอนนี้ถามว่ากลับมาทำแบบนี้ทำสำเร็จหรือยังยังครับคือผมไม่เคยเอาคำว่าประสบความสำเร็จมาปิดกั้นความสำเร็จที่ใหญ่กว่าในอนาคต เพราะถ้าเกิดเรามองว่าวันนี้เราสำเร็จแล้วเราหยุดแสดงว่าเราก็มองว่าเรามีศักยภาพได้แค่นี้เราทุกคนสามารถที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมได้ครับ
โอ้อันนี้เรียกว่าเป็น mindset ที่ หายากจริงๆนะครับเพราะว่าผมก็เชื่อว่าหลายคนอ่ะถ้าสำเร็จแล้วก็คงแบบว่า ก็อยากใช้ชีวิตแบบ <laughs> พี่หนุ่มตอนที่บอกแหละก็คือไปเที่ยวอย่างเดียวใช้เงินเนาะไม่ต้องแบบไม่อยากทำงานนะครับแต่อันนี้พี่หนุ่มก็ยังไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองแสดงว่าตอนนี้เป้าหมายหลักๆของพี่หนุ่มเนี่ยก็คือมีความสุข enjoy กับการดูแล Seedclub อ๋อแล้วก็เห็นว่า Seedclub เนี่ยจะมีการออก indicator ของตัวเองด้วยใช่ไหมอ่ะตรงนี้เป็นยังไงครับพี่หนุ่มมันทำถึงไหนละ
ก็ complete แล้วครับพร้อมใช้งานนะครับ indicator ตัวนี้ผมใช้ชื่อว่า Go Guide เป็นไกด์ของทองคำนะครับซึ่งจะเป็น
อ่า อืม
guideline ให้สำหรับมือใหม่หรือคนที่ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูจอว่ากราฟมีโอกาสที่จะไปในทิศทางนี้ทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับไม่ต้องอยู่เฝ้าจอ แล้วก็ไม่พลาดโอกาสที่จะทำกำไรครับ
โอ้อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ Go Guide ถ้าเกิดใครสายเทรดทองก็เตรียมตัวรอนะครับใน Seedclub
ผม test มาแล้วครับได้ทั้งหุ้นต่างประเทศได้ทั้งคู่เงินได้ทั้งทองคำแล้วก็ได้ทั้งคริปโต
อ๋อแสดงว่า Go Guide เนี่ยก็คือเทรดได้หลายสินทรัพย์เลย
เกือบทุกสินทรัพย์เลย
อืม
ใช้หลักการเดียวกันแต่สามารถเทรดได้ทุกสินทรัพย์เลยครับ
อยากให้พี่หนุ่มเล่าการเริ่มต้นเนาะในการเทรดนะครับที่ว่าพยายามมากแต่ได้เงินน้อยอันนี้คือยังไงนะพี่หนุ่มเดี๋ยว
ก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นช่วงแรกๆเนี่ยความเสี่ยงมันจะสูงกำไรมันจะต่ำ ถูกไหม
ในการเทรดใช่ไหม
ในการเทรดใช่ครับแต่เมื่อเราเริ่มต้นเรียนรู้แล้วค่อยๆพัฒนาตัวเองไปอย่างที่ผมบอกว่าเล่นจริงเจ็บจริงถูกไหมแล้วเราค่อยๆเก็บความผิดพลาดของเราเนี่ยมาแสดงว่าความเสี่ยงมันจะเริ่มลดลง
อืม อืม
แล้วกำไรมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามความรู้ความสามารถและก็ทักษะที่เรามี
โอ้ก็คือตอนแรกเนี่ยเราพยายามมากเลยเรียนทุกวันมาแบบสัมมนาตลอดอะไรอย่างเงี้ยใช้ความพยายามสูงเลยแต่ว่าอาจจะเทรดได้กำไรนิดเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแต่พอเราเริ่มรู้ไปเรื่อยเนี่ยกราฟมันจะกลับกัน
จริงๆใช้คำว่าตกผลึกพอเราตกผลึกในบางสิ่งเพราะว่าบางคนเนี่ยเรียนเยอะพอเรียนเยอะความรู้ใหม่กับความรู้เก่ามันตีกัน
เนาะ อ๋อตกผลึก
พอความรู้ใหม่ความรู้เก่ามันตีกันเนี่ยมันก็ทำให้สับสนว่าถึงจุดแล้วตกลงจะเข้าหรือไม่เข้าดีความรู้นี่บอกควรเข้าความรู้บอกให้รอก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาเรียนแล้วก็อยากให้เรียนแบบตกผลึก
อืม
เพื่อหาหน้าเทรดของตัวเองให้เจอว่าหน้าเทรดของเราแบบเนี้ยเราเทรดแล้วเนี่ยมันเหมาะกับเราใช่ไหมความเสี่ยงลดลงแล้วก็มีโอกาสทำกำไรได้มากขึ้นเพราะอย่างที่บอกครับมันก็เหมือนกับการทำธุรกิจเลยเราทำธุรกิจใหม่ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยสมมตินะผมขออนุญาตถามอาจารย์น็อตไปซื้อแฟรนไชส์หนึ่งแฟรนไชส์โดยที่อาจารย์น็อตไม่ค่อยสนใจเรื่องของการเรียนตอนที่เขาสอนก่อนเสี่ยงไหม
โอ้ก็น่าจะเสี่ยงนะ
มันก็เหมือนการเทรดไหมเราเข้ามาเทรดโดยที่เราไม่ค่อยรู้อะไรเลย
อืม
มีโอกาสขาดทุนเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกัน
ถูกไหมครับผมถึงบอกไงการเทรดกับการทำธุรกิจมันเหมือนกันเลยคนจะตกผลึกเรื่องไหนมากกว่ากันแค่นั้นเองถ้าเอาความรู้การทำธุรกิจมาใช้ในการเทรดบางทีการเทรดเราอาจจะมองว่าเป็นกระเป๋าที่2เป็นกำไรอีกหนึ่งช่องทางผมว่าบางคนถ้าตกผลึกจริงไอ้ช่องทางเนี้ยของการเทรดเนี่ยมันอาจจะสร้างกำไรให้มากกว่าธุรกิจที่คุณทำอยู่ก็ได้
โอ้นะซึ่งพี่หนุ่มทำมาแล้วใช่ไหม
ก็ ครับ
ยิ้มแบบนี้แน่นอน
ครับ
<laughs> นะครับพยายามหลอกถามอยู่นะว่าจริงๆพี่หนุ่มเนี่ยเทรดได้เท่าไหร่ <laughs> แต่ไม่หลุดสักทีนะครับ
พออยู่ได้ครับรายได้ดีกว่าบริษัททัวร์ครับ
โอ้โหโอเคชัดเจนนะครับว่าแน่นอนนะครับว่ารายได้ดีแน่นอน ก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้พี่หนุ่มเนี่ย ฝากเป็นกำลังใจนะครับหรือฝากข้อคิดดีๆให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาในวงการนี้เทรดแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จหรือกับคนที่เริ่มเทรดใหม่ๆอยากให้พี่หนุ่มเนี่ยช่วยแนะนำหน่อยว่าควรที่จะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จเหมือนพี่หนุ่มดี
จริงๆผมว่าคนส่วนใหญ่ที่เทรดแล้วยังไม่ได้กำไรหรือว่าเทรดแล้วยังขาดทุนอยู่เนี่ยผมว่าเขาแค่ยังไม่ได้ฝึกฝนมากพอแล้วก็ยังไม่ได้มีวินัยที่มากพอสำหรับผมเนี่ยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้เลยเพราะว่าตัวผมเองก็เล่นจริงเจ็บจริงแล้วก็แตกจริงมาเยอะเหมือนกันแต่สิ่งที่เรา รู้สึกว่าทุกคนที่เป็นแบบนี้อยู่ต้องมีคือต้องการมีใครสักคนหนึ่งที่คอยพูดคุยคอยปรับทัศนคติคอยที่จะแบบอยู่ในสังคมที่แบบไม่ต้องอยู่คนเดียวอ่ะเพราะการที่คุณอยู่คนเดียวเทรดอยู่คนเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่รู้จริงๆว่าคุณพลาดตรงไหนแต่การที่คุณมีเพื่อนสักคนหนึ่งคอยมาเทรดด้วยกันเขาอาจจะสามารถบอกคุณได้ว่าตรงเนี้ยจุดที่คุณพลาดนะถ้าคุณปรับแค่ตรงนี้จุดเดียวมาจะอาจทำให้คุณเติบโตได้มากเลยก็ได้ถ้าคุณเป็นเมล็ดพันธุ์หรือคุณเป็นต้นไม้ที่ปลูกที่ไหนเราไม่โตมาเติบโตด้วยกันกับผืนดินที่ Seedclub ครับยินดีต้อนรับทุกคนครับ
ก็ปิดจบได้คมมากๆเลยนะครับสำหรับพอดแคสต์นี้นะสำหรับคำคมดีๆแล้วก็ข้อคิดดีๆจากพี่หนุ่มนะครับก็ถ้าเกิดใครนะอยากจะพบเจอพี่หนุ่มแล้วก็ เรียนกับพี่หนุ่มนะครับก็ไปเจอกันได้ที่ Seedclub นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ